สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าอาทุจ้าก่อน เอาเราบ่ทำงานบ่ทำงานไม่ใช่เด็ดน่ะแหนนอยากได้นมใหม่ จ้า ยิ้มหวานใส่กล้องด้วย หัวเราะยังไง <laughs> เผ็ดดีล่ะ อร่อยไหม เอาลูกเธอกินแต่หน่อไม้เนี่ย ลูกเธอกินแต่หน่อไม้ เผ็ดปะ อีกปะ อีกปะคะ เนี่ยเอาน้ำให้ลูกเด้อ <laughs> ลูกเด้อตาปลาหน่อยนะ อืมเป็ด อืม อืม เอาแก้วใหญ่เด้อแม่ จับปะ ยิ้มหวานจากกล้องหน่อยสิลูก อุ้ย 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 ยังเห็นหน้าพอวออยู่ เออเอฟซีนะมากินแกงไว้ด้วยจ้ะพี่น้องมันแกงอ่ะอ้อม อืมหนำมาแล้ว จับน้ำเพิงบ่รู้ น้ำบ่เย็น
ตักให้ลูกกินเนาะบ่ต้องให้แม่กิน
อุ้ยอุ้ย อ่าก่อน อีกปะ อืม เลิก อืมอืม อืม อืมเด้อ อืม แซ่บปะ หัวมากินแกงแฮะ เขาบ่ใจน่ะ <laughs> เป็ด
เป็ดก็กิน
เอ้า มันมักหน่อไม้ดิ ไว้ พ่อสู้แท้ อืม อ่ากินบ่ได้ อันนี้ เอามือจับ อืม อันนี้จับ กินกับน้ำผึ้ง เอา หวาน เอา เผ็ดหลายให้แม่มาหับ เอามันจะเอาเนาะ ไป หาแม่เธอไป อืมเป็ด อืม <laughs> เป็ดแห้ง เอาจ้ำเอาหนึ่ง อืมหวาน เอาไหนมาเอาแม่ บายบาย บายบาย เอฟ ซี ก่อน บายบายเร็ว บายบายก่อนเร็วบายบายจุ๊บด้วย จุ๊บด้วย เพชรหลายนานน่ะ ตื่นขึ้นมาละเอวนั่นเอวนี่ ไป บายบาย เอฟ ซี ก่อน จุ๊บด้วย อือหือ เฮ้ย มาทำงานเลย เรามาทำงานเลย มาได้เงินซื้อนม ไปแล้วพี่น้องเพชรหลาย <laughs> หาย
เปียก ยายไปใส่เลยยาย
อืม อันเนี้ย จานน้ำผึ้งเธอ ตาไปเอาน้ำผึ้งมาให้ หลานผึ้งตอดปากปูลูกปู
กินก็มีสอง
แม่เพิ่นได้น้องแล้วเพิ่นสิบ่มีหม่องแอวมันก็ลบมาหาฉันคือเก่า
เดี๋ยวก็ใส่ยืน ยืน เกิดนี่ ลงมาเด้อ
ไปเกลือปลาบ่
ไปกับพี่ปลาก็มี ว้าย อีหยังล่ะหัน พี่พี่ผู้ใดเฮียชัย เออ พี่พี่ผู้ใดเฮียชัย ยืนยืนยืนไม่ได้ถอนคนให้ยืน
ไปดูดกับตาเด้อ แล้วอีเปิด
เขาลานานี่ จ้า จ้าใช่หรอ จ้า ใช่เลย จ้า
มาจ้า เอฟ ซี เลย